ในสภาวะนี้อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ อืม แล้วก็มีโอกาสด้วยนะ ที่คุณทำงานหนักจนเหนื่อยจนป่วยก็ได้ค่ะ แล้วเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นอนพักใช่ไหม ดังนั้นมันอาจจะถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องพักผ่อนเนอะ คงทำมาเยอะแหละ เพราะ Emperor เนี่ยเป็นคนที่จัดการการงานและบริหารงานทุกอย่างเองได้นะคะ สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ แล้วก็เก่งทุกๆด้านเลย ดังนั้นบางทีอาจจะไม่ค่อยปล่อยให้คนอื่นทำงาน อาจจะไม่ได้ไว้ใจคนอื่นทำงานมากนัก อาจจะลงมือลงลงมือเข้าไปทำด้วย เอาตัวเข้าไปทำด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ส่วนถ้าเกิดงานเนี่ยมันมีติดขัดหรือมีอะไรเนี่ยก็จะมีคน support อยู่ตลอดนะคะ คุณอาจจะมีคนที่คอยหนุนหลังคุณตลอดนะคะ ไม่ว่าถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะมีเจ้านายหนุนหลังนะคะ อืม อาจจะมีอายุที่แก่กว่าเราค่อนข้างเยอะหรือวุฒิภาวะที่มากกว่าเรานะคะ ทัศนคติที่มันดีกว่าเราก็ได้ค่ะ อาจอาจจะไม่ใช่ทัศนคติที่ดีกว่า อาจจะความพูดผิดพูดผิดค่ะ อาจจะหมายถึงความคิดที่เขาเออมีประสบการณ์มากกว่าค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไอ้นี่กันนะคะ คำแนะนำกันค่ะของเรื่องของการงานค่ะ การงานของชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ แมทช์มาก Emperor Empress เหมือนกับว่าธุรกิจนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณทำกับครอบครัวนะคะ สามารถขอความช่วยเหลือจาก เออ จากคนที่เป็นผู้หญิงได้นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนที่เป็นผู้หญิงก็ได้ หรือว่าผู้หญิงเนี่ยแหละ ขอความช่วยเหลือจากคุณแม่ก็ได้ หรือว่าคนที่มีอายุแก่กว่าเรา คนในครอบครัวก็ได้ค่ะ อ่ะ ไพ่มั่วไปหมดแล้ว อ่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ มี Empress สามดาบค่ะ แล้วก็ Hangman แล้วก็ Queen of Swords ด้วยการที่อันเนี้ยมันมันเหมือนการป่วยใช่ไหมที่กวางบอกไปว่าเหมือนบางทีคุณอาจจะป่วยหรือเปล่า เพราะว่าทำงานหนักเนาะ แต่มันมีเข้ามาตรงเนี้ยมันมีสามดาบเข้ามา บางทีรู้สึกแบบไป hurt อะไปแบบอาจจะอกหักรักคุดมาแล้วมันส่งผลมาเอฟเฟกต์ต่องานทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะหยุดพัก ถึงแม้ว่าเออมันไปทำงานแล้วมันก็ดีเหอะ เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าอยากหยุดพัก อยากอยู่คนเดียว อยากใช้เวลาอยู่คนเดียว เหมือนกันเนาะ อันเนี้ยมันมาเนี่ยมีสามดาบเข้ามานะคะ บางทีมันมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจ มันสะดุด เออ มันเหมือนจะดีจะดีจะดีละ รู้สึกว่ามันสะดุด มันยังคงรู้สึกมีปัญหาอยู่ไม่ มันจะติดขัดอยู่ตลอดเวลา ก็เลยรู้สึกว่าบางทีก็อาจจะพักก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันเนาะ อืม แล้วก็คุณอาจจะดีลกับคนที่ เอ่อ เอ่อคนที่ค่อนข้างที่จะ strong นิดนึงอาจจะพูดจาตรงๆตรงไปตรงมานะคะเป็นคนกล้าตัดสินใจอะค่ะ คุณอาจจะต้องมีการประสานงานกับคนบุคคลแบบนี้นะคะเพราะถ้าเกิดบุคคลแบบนี้อะเราก็อาจจะแบบ เขาอาจจะไม่เห็นศักยภาพในตัวเราหรืออะไรเงี้ยอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะอืมอาจเราอาจจะพักไปคิดฉุกคิดนิดนึงแล้วก็หาคำตอบที่มันดีกว่านี้มาตอบเขาก็ได้ค่ะอันนี้ไพ่คำแนะนำของเรื่องของการงานค่ะจบไปแล้วนะอ่ะเรามาต่อกันค่ะในเรื่องของการเงินราศีธนูค่ะเป็นอย่างไรบ้าง อืมไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะเลยเนอะมันเหมือนมันเหมือนดีเนอะเพราะว่าเราถามถึงเรื่องเงินใช่ไหมคะแล้วไพ่เหรียญขึ้นมา อืมอ่ะเรามาดูกันว่าเราจับจ่ายใช้สอยไปเรื่องของอะไรบ้างหรือว่าเงินเข้ามาจากทางไหนเหมือนว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนค่ะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเงินไปลงทุนก็เลยเอ่ออาจจะยังไม่ได้มีเงินที่ใช้เต็มที่เลยต้องกระมิดกระเมียนนิดหน่อยค่ะแต่ถามว่าคุณมีการวางแผนเรื่องการเงินอย่างดีไหมมีค่ะคุณวางแผนไว้แล้ว step by step ค่ะอันนี้เงินนี้เอาไว้ใช้แบบนี้เอาไว้ใช้แบบนี้นะคะอืมอาจจะห่วงเลยแหละบางทีตอนนี้คือ คือรู้ตัวเลยว่าต้องรัดเข็มขัด นะแล้วเรื่องของการเงินก็เลยอาจจะไม่ได้ปรนเปรอตัวเองมากสักเท่าไหร่เพราะแต่จริงๆคนราศีธนูนี่คือเขาจะชอบใช้เงินเนอะแต่ว่าตอนนี้เขาเขารู้จักการใช้เงินของเขานะถือว่าดีมากเลยค่ะหรือว่าบางทีตอนนี้เงินอาจจะเสียไปกับอะไรเรื่องที่ เอ่อสุขภาพก็ได้ค่ะ เออสุขภาพเนี้ยไม่จำเป็นต้องป่วยอะไรเสมอไปนี่อาจจะไปโบทงโบท็อกซ์นะคะไปนวดหน้าไปทรีทเมนต์เอ่ออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเวชสำอางก็ได้ค่ะอาการที่ไปพบหมอเนี่ยแหละค่ะก็ได้เหมือนกันไม่ต้องคิดว่าเออมันต้องเกี่ยวกับความเป็นความตายเสมอไปอืมมันอาจจะไม่ต้องเนอะหรือว่าเราสามารถ เออ ถ้าเกิดอยากทำบุญเนอะอะไรที่มันส่งเสริมในดวงของเราในตอนนี้นะคะสามารถไปทำบุญได้เกี่ยวกับ โลงศพ ผ้าห่อศพอะไรประประมาณนี้ค่ะโรงพยาบาลที่มันมีเกี่ยวกับความเป็นความตายนะคะ จะดีมากเลยจะสามารถเสริมดวงได้อย่างดีค่ะช่วงนี้เนาะมันจะมีอุปสรรคนิดหน่อยอาจจะติดขัดบ้างค่ะเงินทองอาจจะติดขัดบ้างเพราะอาจเพราะก่อนหน้านี้อาจจะเอาเงินไปลงทุนนะคะอืมมันก็เลยยังไม่ค่อยคล่องพอสมควรค่ะแต่ว่าในอนาคตก็น่าจะดีแน่นอนเพราะมันเป็นการหว่านพืชเพื่อหวังผลเนาะอืมวันนี้คือปลูกปลูกต้นไม้ไว้แล้วล่ะเราหว่านเมล็ดไว้แล้วล่ะเดี๋ยววันข้างหน้ามันถึงเวลาเราค่อยมาเก็บเกี่ยวตรงเนี้ยอย่าไปซีเรียสกับมันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอนาคตข้างหน้าเนอะว่าเออเราจะได้จากตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ อ่ะเราก็มีสองเหรียญเข้ามาสองเหรียญเข้ามาเนี่ยมันก็บ่งบอกได้หมายถึงว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะทำงานอยู่สองงานก็ได้ค่ะหาเงินอยู่สองจ็อบเนอะแล้วแบบคอย balance เงินน่ะอยากให้ให้เงินมันมีพอใช้ เออในบ้านในครอบครัวประมาณนี้ก็ได้ค่ะ อืม ก็ค่อนข้างสอดคล้องเนอะกับกับเรื่องของการงานก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าทำงานค่อนข้างหนักเลยค่ะ เออ ก็ นะ สอดคล้องกันทีเดียวค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะคำแนะนำ คำแนะนำด้านการเงินค่ะ เนี่ยกวางเห็นไหมเพราะว่าคนราศีธนูเนอะเป็นคนที่แบบ เออเป็นแต่งตัว เราก็ชอบใช้เงินแก้ปัญหาอันนี้กวางไม่ได้เออเหมารวมทุกคนนะคะราศีธนูแต่หมายถึงว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนอะอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้เพราะว่าอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่เจาะจงนะอ่ะ Magician มาต่อค่ะแล้วก็หกไม้ค่ะ แล้วก็ Nine of Wands ค่ะ เนี่ยเหมือนเงินเอาไปลงทุนกับเรื่องการงานซะส่วนใหญ่ค่ะนะเรื่องการงานหรือว่าบางทีก็เอาไปช่วย เพื่อนๆก็ได้นะคะอย่างมีคนแบบเข้ามาหยิบยืมนะคะก็ได้เหมือนกันแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนถ้าเกิดใครเข้ามาหยิบยืมก็คงอาจจะไม่ค่อยได้เนอะอาจจะห่วงนิดนึงคงน่าจะเป็นคนที่สนิทมากๆจริงๆถึงจะได้นะคะเออหรือว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินคุณสามารถไปขอความช่วยเหลือไปขอการ support จากเพื่อนก็ได้ค่ะเพื่อน partner หรือใครก็ได้ที่เรารู้จักในอดีตแล้วยังคงติดต่ออยู่ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดจะไม่ติดต่อเลยแล้วไปขอยืมมันก็ยังแปลกๆเนาะแต่ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมมันมีโอกาสได้ค่ะเพราะว่าก็ต้องต้องเป็นคนที่คนเก่าๆค่ะคนเก่าๆเนาะอันเนี้ยเงินเอาไปลงทุนของเรื่องของการงานค่าใช้จ่ายการเดินทางไปซะหมดนะคะแล้วก็มันมีอันนึงเนี่ยบางทีอ่ะ ก็ยังคงมีบ้างนะราศีธนูยังคงมีบ้างยังใช้เงินตามอำเภอใจนะคะแต่ว่าก็ต้อง save ไว้นิดนึงนะคะ save save นะช่วงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักก่อนเออมามาดูเรื่องของความรักต่อค่ะ กวางกดฝากไลค์ subscribe กวางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันถ้ากวางมีพูดผิดบ้างตะกุกตะกักบ้างกวางขอโทษนะคะ อ่ะนี่กวางจะเปิดไว้ให้เลยนะคะสามสถานะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวค่ะ กวางมี Tiktok ด้วยนะสามารถไปดูได้นะคะก็คือชื่อกวาง The Reader เลยค่ะโอ้ตรงนั้นคือแบบว่า นี่มากเลยอ่ะ คือแบบฮอตมากนะคะตรงตรงนั้นนะเราไปดูกันนะคืนเคงมาก อ่ะคนมีคู่ อ่ะเรามาดูก่อนนะคะ ของคนโสดค่ะ คนโสดราศีธนูเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ยังคงรู้สึกแย่เนาะ รู้สึกแย่กับอะไรกับอะไรเรื่องเก่าๆหรือเปล่า อืม หรือว่า อืม กวางคิดว่าช่วงเนี้ยมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คนราศีธนู โอ้ฮอตฮิตจริงๆละ สมกับเป็น ธาตุไฟเนาะ คือมีคนอาจจะคนเข้ามาหาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว มีทั้งแปดไม้แล้วก็มีทั้งเจ็ดถ้วย แล้วตอนนี้ความที่คุณแบบว่าสวยหล่อเชิดหยิ่งอะไรประมาณเนี้ย คุณสมบัติแทบจะเพียบพร้อมเลย ขาดอย่างเดียวคือขาดความรักเนี่ยแหละ แล้วความรักมันก็เข้ามาในจังหวะนี้พอดีเลยที่คุณโสดนะคะ แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกแย่อยู่ รู้สึกแย่กับอะไร อาจจะแย่กับเรื่องของการเงินของตัวเองก็ได้นะคะ รู้สึกแย่กับเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ หรือว่ายังคงรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ที่เราเคยไป ไปก็ลอกก็ติดเขาไปเดินตามเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นฝ่ายให้อย่างเดียวตลอดเวลานี้ก็ได้นะคะ ก็เลยยังรู้สึกว่าตอนเนี้ย มันอยู่ในช่วงของการเลือกค่ะ ตอนนี้ช้อปปิ้งไปก่อนนะตัวเอง คือตอนเนี้ย ช็อปไปเลยค่ะ คือ คุยไปเรื่อยๆ ค่อยๆคุย ค่อยๆศึกษาดูใจกันค่ะว่าใครที่เอ่อถูกใจเออ match ด้วยกัน match กับเรานะคะ นิสัยใจคอคล้ายๆกันใกล้เคียงกัน คุยภาษาเดียวกัน อาจจะอยู่ใกล้เคียงกันก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะไพ่แปดไม้เข้ามาเนี่ย คือหมายถึงว่าบางทีคุณอาจจะติดต่อทางสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะคะ อย่างเช่น เออคุณอาจจะรู้จักกันมาทางเอ่อ Facebook แล้วก็ add ต่อมาเรื่อยๆก็ได้ค่ะ รู้จักใน Tinder แอปหาคู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ผ่านทางออนไลน์ได้หมดเลยค่ะ อืม แล้วถามว่า ก็มีสิทธิ์เนาะ แล้วก็มีคำเตือนเนาะ มาอีกในแง่หนึ่งนะคะ อีกกรณีหนึ่ง คำเตือนที่ว่า บางทีคุณเนี่ย อาจจะเป็น ช้อยส์ ของเขาก็ได้ คนที่เข้ามา เนาะ คนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียว เขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว เขาอาจจะคุยกับใครหลายคนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องเช็คดีๆเนาะ สมัยนี้ต้องเช็คดีๆค่ะ อืม แล้วอีกอย่างอาจจะรู้สึกว่า ใครที่คุณฝันถึงอะ ใครที่คุณคิดคุณฝันถึงหรือคุณแอบชอบ มีสิทธิ์พัฒนานะคะ มีสิทธิ์พัฒนา ถ้าคุณไม่อยากโสดแล้ว คุณสามารถคุยกับเขาได้เลย บางทีใจอาจจะตรงกันก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่คำแนะนำนะคะ อ่ะ คำแนะนำคนโสดค่ะ นี่ นี่ไง เหมือนว่าความรักที่มันมีก่อนหน้านี้ของคุณอ่ะมันไม่ดังไม่ได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่มันน่าเบื่อจำเจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่เป็นตามอย่างที่หวังเลยเนี่ยมันค่อนข้างสอดคล้องกับไพ่ห้าเหรียญนะคะอาจจะรู้สึกแย่ในความสัมพันธ์เดิมๆแล้วพอความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเราก็แบบเซตความหวังไว้สูงเลยมี high expectation นะคะมันก็เลยแบบว่าไปกัน ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ อืมมันมีไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ย Strength ขึ้นมาตอนนี้คุณอะอยากอยู่คนเดียวมากเลยอยากจะโสดอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ไปก่อนฉันอยากจะเล่นและช้อปปิ้งไปเรื่อยๆ เออได้เหมือนกันนะคะไพ่ Hermit กับไพ่ Strength เข้ามาคุณอยากเป็นคนที่คอย control คนอื่น บ้าง เออเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะโดนใครที่แบบว่ามา control คุณนะคะเออได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดช่วงนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณชอบหลบไป หลบไปแบบ ถือศีลกินเจอ่ะไม่ใช่ถึงขนาดนั้นอาจจะแบบว่าอยากไปใช้เวลาเงียบๆคนเดียวเพื่อที่จะหาทางออก อืมดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรกับตรงเนี้ยกวางคิดว่าคนโสดอะราศีธนูอะสามารถจัดการได้ดีมากๆเลยค่ะหาทางออกทางหนีทีไล่ของตัวเองไว้ได้เลย เออเยี่ยมมากอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะของเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยมีเจ็ดไม้เข้ามาเนอะมี High Priestess เข้ามาอีก แล้วก็มี King of Swords อ่ะ The Chariot มันเหมือนมาอยู่ในจุดที่ว่า เราสองคนนั้นต่างกันใช่หรือไม่ เราสองคนนั้นมันมีอะไรสักอย่างมันไม่เข้าพวกกันมันมีอะไรสักอย่างมันไม่เข้าคู่กัน เออความรักครั้งนี้มันอาจจะพยายามมากเกินไป เออความรักบางทีมันไม่จำเป็นต้องพยายามมากอะนะคะเออแต่ว่าพอมาถึงจุดตรงเนี้ย มันรู้สึกว่ามันเอาเรี่ยวแรงทุกอย่างที่มีนะคะเอาไปทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หมดแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดหรืออาจจะว่า ความสัมพันธ์เนี้ยกลายเป็นความลับ ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนเขาไม่เคยโชว์ให้เรา เอ่อกับเพื่อนเขาหรืออะไรก็ตามทำให้เรายิ่งสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเพราะอะไรทำไมเขาถึงยังเก็บเราเอาไว้ทำไมเขาถึงไม่พาเราไปเจอเพื่อนเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า มันเกิดความสงสัยมากมายนะคะดังนั้นตรงนี้มันอาจจะทำให้อารมณ์ของคุณอะสวิงได้อาจจะแบบ ขึ้นขึ้นลงลงปั่นป่วนไปมากนิดนึงอืมแล้วก็ คู่ของคุณอาจจะ คุณอาจจะดีลกับคนที่คนราศีกรกฎก็ได้นะคะ เป็นธาตุน้ำ แต่อันนี้ดูเหมือนไม่น้ำอะเนอะ Chariot คืออาจจะมีความต่างเห็นต่างกันมาก อย่างเช่นทัศนคติที่ต่างกัน เอ่อ ความ เอ่อ ด้านภาษาคุยกันละคนละภาษาอย่างเงี้ย ไม่ได้ อยู่คนละสังคมอะไรประมาณนั้น มันมีความแตกต่างค่ะ คุณและเขา คุณเริ่มเข้าใจว่าเราสองคนคงจะมีความต่างกันนะ อืม แล้วก็หรือว่า คุณนั้น ตอนเนี้ย อารมณ์มันขึ้นใช่ไหม อารมณ์มันลงใช่ไหม เขาก็เลยแบบจับจุดคุณไม่ถูก คุณแบบอาจจะเอาใจยากมากอะไรเงี้ย อันนี้มันสามารถสลับกันได้นะคะ หรือไม่ก็เขาเอาใจยากมาก เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมนู่นก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ มันมี มันมีเหตุผลของมันตลอดเวลาเลย คือต้องมีเหตุผลแย้งเราตลอดเวลาเลย นะคะ อืม แล้วก็กวางเห็นว่า แต่ถามว่าตอนเนี้ย คุณ คุณมีเสน่ห์ไหม คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ คุณมีเสน่ห์ในตัวเองมากนะ ราศีธนูมีเสน่ห์มาก แต่ว่าการที่มันมีเสน่ห์ของคุณน่ะ มันแค่แบบภายนอกไง ภายนอกอาจจะแบบ เออ ดูแล้วจริต ท่าทาง การวางตัว ดูแล้วดูมีเสน่ห์ แต่พอเวลาคนเขาเข้ามาคุยเข้ามาถึงตัวคุณเนี่ย คุณพยายามที่จะเอาตั้งการ์ดไว้ ยัง เอ้ย อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา อาจจะไม่ได้เรียนรู้ตัวตนของคุณจริงๆ แล้วคุณบางที ไอ้ความขึ้นขึ้นลงลงนี่อีก เขาก็ยิ่งไม่รู้จักตัวตนจริงๆของคุณอีก เขาอาจจะต้องพยายามมาก แล้วอาจจะต้องแบบ เออ โอเค ฉันใส่เกียร์ ใส่เกียร์ผีตีนผีแล้วถอยไปเลย อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูคำแนะนำกันค่ะ คำแนะนำของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่ The Star ก็ออกมาบอกมาเหมือนมาย้ำมานะคะว่าคุณเนี่ย The Star และ The Sun เนอะ คุณเนี่ยฮอตฮิตอยู่แล้วค่ะ มันมีความเป็นเสน่ห์ทั้งคู่ทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งคู่มีความเสน่ห์ มีความ เอ่อ มี เอ่อ charming มี charisma นะคะ ประมาณนี้ค่ะ มีจุดเด่นของตัวเองค่ะ แล้วดูเหมือนว่าสิ่งที่เคยเป็นลับๆนะคะ เออ ตัวคุณเป็นความลับของเขา หรือว่าเขาเก็บความลับ เก็บความลับเอาไว้ ไม่ได้บอกเรา จะ จะได้รู้แล้วล่ะ จะได้รู้แล้วล่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เออ เขาจะได้เฉลยตรงเนี้ย หรือเราอาจจะจับได้ก็ได้ค่ะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดว่าเราขอไปนะคะ มันอาจจะเริ่มชัดเจนมากขึ้น เออ มันอาจจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นก็ได้ The Sun มาบ่งบอกว่าความชัดเจน ความเอ่อเคลียร์นะคะ อืม ความสดใสแน่นอนมันเป็นอยู่ในที่สว่างมันก็ต้องชัดเจนนะนะคะ แล้วมันมีไพ่หกเหรียญเข้ามาเนอะ มันตอนเนี้ยกวางคิดว่าคุณเผชิญกับความรักที่มันไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วล่ะ มันมีความไม่เท่าเทียมกัน คุณอาจจะเป็นฝ่ายให้อย่างเดียวในความรู้สึกคุณ คุณอาจจะพยายามอยู่คนเดียวก็ได้ หรือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็พยายามเหมือนกัน ได้เหมือนกัน มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกัน เพราะว่าสเกลความรักเนี่ยมันวัดไม่ได้เนอะความรู้สึกมันวัดไม่ได้ค่ะว่า เออเขารู้สึกเนี่ยเขารู้สึกรักเราอะเต็มสิบเลยเขาบอกรักเราเต็มสิบเราก็รู้สึกรักเขาเต็มสิบเหมือนกัน แต่ทำไมเต็มสิบของเขามันไม่เหมือนของเราเลยเนาะมันไม่มีสเกลวัดนะคะ มันไม่ได้มีมาตราวัดนะคะ อืม แล้วไพ่อะบางทีก็เนี่ยไพ่ The Star หมายถึงว่าบางทีออร่าของคุณ The Sun ก็คือมีความมีออร่าของคุณ ช่วงนี้คุณฮอตมากเลยจริงจริงๆแหละ อาจจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาด้วยก็ได้ อาจจะมีนิสัยเด็กๆกว่าหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกอบอุ่น เนี่ย shine bright อะไรนะ shine bright like a diamond อะค่ะประมาณนี้เนาะ The Star มันอยู่กลางคืนอะมันต้องแบบสว่างระยิบระยับอะนะคะ อ่ะจบไปแล้วค่ะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาต่อคนมีคู่กันค่ะ คนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างแหมคนมีคู่ดันมี Devil เข้ามาเนอะจะดีอยู่แล้วเชียว เหมือนว่าบางทีเนี่ย การที่อยู่อย่างเงี้ย อยู่กับครอบครัว บางทีคุณก็รู้สึกเหมือนคุณรู้สึกอึดอัดนะทำอะไรบางทีการจะทำอะไรการจะอยู่ตัวคนเดียวอ่ะเหมือนมันทำไม่ได้แล้วเหมือนบางทีมันจะต้องแบบว่าทุกอย่างต้องแชร์เรื่องราวให้ครอบครัวฟัง บางทีคุณก็เลยรู้สึกอึดอัดไปไหนไม่ได้ทำไมฉันจะต้องมาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะคะ อยากจะทำอะไรที่มันแบบ เออไปโลดโผนไปแบบช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เออ ก็อยากทำแต่ว่าบางทีรู้สึกว่าเหมือนมันมันมีอะไรทุกอย่างติดขัดไปหมด ติดขัดอาจจะเพราะว่าครอบครัวก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีคนที่บ้านของคุณนะคะ คู่ของคุณคอยจับตามองคุณอยู่ก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันเนาะ อืม แล้วกวางก็มองเห็นว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะบางทีนะ ตอนเนี้ยนะ คุณค่อนข้าง เออยังไงดีอะมีความสัมพันธ์ค่อนข้างลึกซึ้ง รู้สึกว่าแบบ เออประมาณหมั่นเคี้ยวหน้าหยิกอะไรประมาณนี้รู้สึกว่ายังไงอะกวางจะพูดไงกวางบางเขินเหมือนกันนะ เออ รู้สึก อะไรอะสิบแปดบวกแล้วกันอ่ะพูดแค่นี้อะสิบแปดบวกเนอะบางทีมันรู้สึกว่าอยากสิบแปดบวกอยากลึกซึ้งตลอดเวลาเลยอะเพราะไพ่ King of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่ของความว่า passion อยู่แล้วเป็นคำว่าลุ่มหลงเนอะหรือว่าเป็นคำที่ เอ่อเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งหลายนะคะอืมมันมีไฟอ่ะไฟอ่ะมันร้อนแรงนะคะธาตุเนี่ยธาตุไฟมันร้อนแรงนะคะแล้วก็มาต่อด้วยกับเดวิลแล้วก็สี่ไม้เนี่ยมันเหมือนว่าคุณเนี่ย ตอนนี้กับคู่คุณเนี่ยคือรักกันดีแหละเราก็รู้สึกว่าร้อนแรงกันมากเลยทีเดียวอืม บางทีนี่ก็คือคือบางทีอาจจะแต่งงานกันมานานแล้วอยู่ๆกลับมา spark กันตอนนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าอาจจะแบบคบกันมานานแล้วอยู่ๆตอนนี้ก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันคิดถึงตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะได้เหมือนกันเนอะอืมแล้วก็มันมีไพ่แปดดาบเข้ามาเดี๋ยวกวางขอบขยายก่อนนะคะขอไพ่ขยายให้แปดดาบค่ะ อืมอาจจะเป็นเพราะเรื่อง ทุกอย่างอ่ะมันเหมือนจะดีแล้วอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการเงินที่มันจะต้องฝืดเคืองอยู่อาจจะต้องรัดเข็มขัดอะค่ะมันก็เลยอาจจะไม่สามารถปนเปื้อให้กับคู่ของตัวเองได้ไม่สามารถเออ ให้ ให้ได้ในสิ่งที่เราอยากให้อะเนาะอาจจะให้ไม่ได้แล้วก็คงอาจจะต้องแบบทำงานหนักพอสมควรพอทำงานหนักพอสมควรมันก็รู้สึกว่า เออมันไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้พักเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีส่วนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำของคนมีคู่ค่ะ นั่น มันเป็นถึงมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะแบบมานั่งคุยกันนะถ้าใครมีปัญหาอะไรในชีวิตนะคะระหว่างคู่ของตัวเองนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่สามารถมาปรับความเข้าใจได้แล้ว perfect มากๆแล้วสามารถเคลียร์กันได้แบบ อืมมีความเข้าใจกันแล้วมีความเมตตาให้กันนะคะเออมันค่อนข้างคุยกันง่ายๆเออมีไพ่ judgment อีกมันบ่งบอกอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการกระทำนะคะ judgment สิ่งที่คุณทำในวันนี้มันจะเป็น ผลสะท้อนก็คือในอนาคตสิ่งที่คุณทำในอดีตมันอาจจะซ้อนมาในวันนี้นะคะอืมก็เป็นได้แล้วคุณก็ทุกอย่างเนี่ยเวลาที่มันเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมา เออเพราะมีเหตุผลของมันเนาะมันมีเหตุผลที่จะเกิดขึ้นมา ช่วงนี้ค่อนข้างหวานเลยแหละดังนั้นใช้เวลาตรงนี้ค่อนให้คุ้มนะคะ อืม ดีเลยทีเดียวแล้วก็จับมือกันไปทำบุญนะช่วงนี้ไปทำบุญเยอะๆนะคะจะได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อบุญนะคะไปเรื่อยๆเนาะให้เป็นคู่บุญคู่บารมีกันอย่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกันเลยนะคะโอเค วันนี้ก็ของราศีธนูจบไปแล้วค่ะยังไงฝากกดไลค์และ Subscribe กวางด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ